วันนี้นะคะพ่ออาร์ตจะมา ขยายหัวเชื้อนะคะ บี เอส นะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียสำหรับป้องกันนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาโรคพืชนะคะ ตอนต้นเนาะอ่าวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสั่งนะคะ หัวเชื้อ บี เอส นะคะ จากในออนไลน์ก็ได้นะคะ เลือกร้านที่แบบรีวิวเยอะๆเนาะน่าเชื่อถือได้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับ ตอนนี้นะคะกำลังจะเตรียมเนาะเตรียม วัตถุดิบนะคะในการ เลี้ยงเชื้อนะคะ บี เอส ก็จะมีหลักๆก็จะมีน้ำนมถั่วเหลืองนะคะ ก็ยี่ห้อก็แล้วแต่เราจะเลือกได้เลยนะคะ ขอแค่เป็นน้ำนมถั่วเหลืองเนาะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เนาะตรงนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ
เอาใส่ไข่ไก่กัน
อ่า เราจะใช้ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟองเนาะ สำหรับ ใส่ในน้ำสะอาดสิบลิตรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำห้าสิบลิตร เราก็จะใช้ไข่ไก่ห้าฟองนะคะ ก็ตอกลงไปใน กะละมังนะคะ หรือว่าถ้วยที่เราเตรียมไว้เนาะแล้วก็ตีเหมือนทำจะเจียวไข่เลยค่ะเนาะตอนนี้พ่ออาร์ตก็กำลัง ตอกไข่ลงไปนะคะ ในกะละมังน้อย อันนี้นะสูตรนี้ทุกคนเนาะเกษตรกรนะคะที่ จะนำไปใช้ก็สามารถใช้ได้นะคะ ครบห้าฟองไหม
ครบแล้ว
โอเคก็ตีไข่ไว้เลยก็ได้
เอาให้เกินมานี่นะ
อ่า ตีเหมือนจะทำเจียวไข่เลยค่ะ นี่ อ่า โอเค ประมาณนี้นะ อ่าเสร็จทีนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งฟองเนาะใช้น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะคะแต่เราใช้ห้าฟองก็จะใช้น้ำตาลทราย หนึ่งพัน กรัมหรือว่าหนึ่งกิโลกรัมพอดีนะคะเทลงไปเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่าเสร็จทีนี้นะคะ
นม
อ่าก็จะใช้นมถั่วเหลืองนะคะหนึ่งกล่องนะคะต่อไข่หนึ่งฟอง อ่าเรามีห้าฟองนะคะก็ใช้นม ห้ากล่องค่ะ เดี๋ยวช่วยพ่ออาร์ตกับ
เอามีดมา
ใช้ได้ทุกพืชเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้วยหอมทองนะ เพราะว่าเขาจะไปช่วยควบคุมนะคะ อ่า โรคนะคะ ที่เกิดในพืช ได้ทุกชนิดนะคะ แล้วก็เป็นชีวภัณฑ์ ชีวภัณฑ์เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะคะ แบคทีเรียเนาะ เขาก็จะปลอดภัยต่อ มนุษย์นะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าทำ จี เอ พี อยู่เนาะ ใครที่แปลงใครที่มีมาตรฐาน จี เอ พี อยู่ก็ใช้ได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เรามีไข่ไก่ห้าฟองเนาะ ก็จะใช้ หัวเชื้อ บี เอส นะคะ ยี่สิบ กรัมเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเรามีไข่ไก่ห้าฟองนะ ก็จะใช้เชื้อ บี เอส หนึ่งร้อยกรัมเนาะ สองห้าสิบนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ก็ใส่ตาชั่ง ชั่งได้เลย ตอนนี้ประมาณ เกือบห้าสิบกรัมละ มือ อ่า เกินไปนิดนึง ตักออก เกินไปประมาณห้ากรัม อ่า พอได้ โอเค หนึ่งร้อยกรัมนะคะทุกคน อ่า ได้ครบหนึ่งร้อยกรัม ก็ปิด ถุงเชื้อเราไว้เนาะ แล้วก็เทลงไปในส่วนผสมที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เท่าเข้ากันได้เลย
เล็กไปก็ใหญ่ขึ้น
ปึ๊บ อ่า โอเค เมื่อกี้มันเล็กไปนะคะ ใส่กะละมังใบใหญ่หน่อย ตักน้ำมาใส่ก็ได้เนาะ
แล้วก็เอาน้ำในถังที่เราเตรียมไว้
อ่า ใช่ เราเตรียมน้ำไว้ห้าสิบลิตรนะคะ ตรงนี้น้ำสะอาดนะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยไปเทใส่น้ำนะคะ ไข่นะคะ ทั้งไข่แล้วก็น้ำนมถั่วเหลือง แล้วก็น้ำตาลนะคะ จะเป็นอาหาร เลี้ยง หัวเชื้อ บี เอส ให้เราแบบ เติบโตขึ้นนะคะ เขาจะได้ขยายปริมาณมากขึ้นนะคะ แล้วค่อยนำไปฉีดพ่นให้กับต้นพืชของเรานะคะ ถ้าต้นพืชยังไม่เป็นโรคเนาะเราก็สามารถฉีดพ่นป้องกันได้เลยนะคะ
สิบลิตร
น้ำเปล่านะคะ ยี่สิบลิตรนะคะต่อหัวเชื้อนะคะที่เราผสมในน้ำห้าสิบลิตรนี้เนาะ หนึ่งร้อยซีซีนะคะนำไปผสมน้ำเปล่าได้อีกยี่สิบลิตร อ่าแต่ว่าตั้งต้นของเราก็คือเราทำห้าสิบลิตรอยู่นะตอนเนี้ย ก็คือถ้าเราจะทำแค่สิบลิตรนะคะ สิ่งที่เราใช้นะคะก็จะมีหัวเชื้อ บี เอส ยี่สิบกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็ น้ำนมถั่วเหลืองหนึ่งกล่องแล้วก็น้ำเปล่าสิบลิตรนะคะส่วนถ้าใครจะทำ อ่ามากกว่านั้นนะคะเช่นยี่สิบลิตรสามสิบลิตร สี่สิบลิตรห้าสิบลิตรก็คูณไปตามจำนวนที่เราต้องการใช้ได้เลยนะคะ อ่า
แล้ว
เมื่อผสมเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราก็จะนำไปเทใส่น้ำเปล่านะคะ ที่เราเตรียมไว้เนาะห้าสิบลิตรนะคะ แต่ถ้าใครทำสิบลิตรก็ใส่แค่สิบลิตรโอเคไหมนะคะ อัตราส่วนก็บอกไปแล้วข้างต้นเนาะ อ่า ปึ๊บ อันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะ เราจะใช้ ถ้าสูตรเร่งด่วนเราจะใช้ตัวทำออกซิเจนนะคะ ของตู้ปลาน่ะ มาให้ออกซิเจนเขาให้ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแต่ว่าถ้าใครเนาะ ถ้าใคร ไม่ได้เร่งด่วนเนาะก็หมักไว้หนึ่งสัปดาห์นะคะแต่ว่า ต้อง เปิดฝาคนให้เขาหน่อยทุกวันเนาะให้มันมีให้มันมีอากาศเข้าไปในถังด้วยนะคะนะอันนี้เราก็ใช้หัวออกซิเจนแบบนี้นะ นี่ประมาณนี้นะคะหัวออกซิเจนอันนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็แช่ลงไป ใส่ลงไปในถังนะคะ เขาก็จะเกิดฟองฟู่ๆแบบนั้นเนาะ ปึ๊บเห็นไหม ประมาณนี้นะคะ อ่า เราทำใต้แผงโซลาร์เซลล์ ประหยัดงบค่ะเรายังไม่ได้ทำโรงเรือน <laughs> นี่นะคะแล้วก็นำฝามาปิดไว้นะคะ นำฝามาปิด ฝาตัวนี้ไว้นะคะ ไม่ให้เศษฝุ่นนะคะ หรือว่าป้องกันพวกแมลงนะคะ ลงไปในถังเชื้อของเราได้นะคะ อ่าเสร็จทีนี้นะคะ อัตราการใช้เนาะสำหรับป้องกันโรคพืชนะ สำหรับป้องกันโรคพืชเราก็จะนำเนี่ยหัวเชื้อนะคะ ที่เรา ขยายไว้เนี้ยนะหนึ่งร้อยซีซีนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ ฉีดพ่นให้ชุ่มนะคะ ฉีดพ่นต้นพืชนะคะ ของเราให้ชุ่มเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับอ่าเรามองเห็นแล้วว่าโรคมันอ่ามันเห็นชัดและรอยโรคนะคะ ขึ้นมาที่ต้นพืชของเราชัดเจนแล้วเราก็สามารถฉีดพ่น อ่าไม่ไม่ต้องไดลูทก็ได้ค่ะนำไปฉีดพ่นได้เลยแบบเข้มข้นแบบนี้ได้เลยนะอ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพ่ออาร์ตไปนู่นละ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการให้ความรู้นะคะ การขยายหัวเชื้อ บี เอส นะคะ บ๊ายบายค่ะ